รื่องราวจะสารภาพคือ อื้อหือไม่ต้องไปนึกถึงปูอย่างอื่นอลาสกงอลาสก้าไม่ต้องแล้วใช่ไหมคุณป้าขานี่นี่เลย
จ้าจ้าอันนี้ปูนาแล้วค่ะ
นะคะ
ปูนาค่ะ ปูนาราคาถูกบ้านเราแบบอย่างอร่อยจกข้าวเหนียว
เราจะสอนจะสอนวิธีกินนะคะ
จ้าค่ะนี่ผู้ช่ำชองค่ะ
คนค่ะ
เราจะสอนวิธีกิน
อ่ะปั้นปั้น
ต้องปั้นแบบนี้เท่านั้นนะคะ
<laughs> ข้าวเหนียว
มันจะได้นัวนัวๆที่ข้าวเหนียวนะคะทุกคน
ปั้นก่อนนะคะอ่ะโทษนะคะ ดูหน้าคนปั้นข้าวเหนียวก่อนนะคะอืมอืม
นี่นะคะแล้วทุกคนคะก็ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็จิ้มลงไป
เออชีลุกไลท์เซียนไหมคะ
นี่นะคะทุกคน แล้วก็กินเลย
ค่ะ
อื
นานอืม
มอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อื
มันก็จะเค็มๆข้าวที่มือเรานะ
ม อืม <laughs> มันแต่มันก็อร่อย อร่อยจริงๆนะป้า อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยจริงๆทุกคน
พี่โยน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
อืม
จบจบ
เมนูแบบน่าสนมาก
น้ำหนัก ห้าสิบสอง
เอาด้วยไหมคะ อีกสักเจนหนึ่งไหมคะอู้นะคะ
ป้า ดูน้ำหนักพี่โย
เกิดศึกนะคะ
แล้วโคตรผอมเลย
อู้ยคุณป้าคะ นี่นี่ยังกำข้าวเหนียวได้ไม่ไม่ไม่ถูกทฤษฎี
ไม่เซียนค่ะ ไม่เซียน
ยังไม่เซียนค่ะ ยังยังยังไม่ลุกไร้เซียนนะคะ อืมอุ้ยอาจารย์อาจารย์นี่ก็ถือว่ามีค่ะ มีแต่อาจารย์ของอาจารย์น้อยกว่าเพื่อนลองลองโตใหม่ไหมคะ
ตัวใหม่ค่ะ
ค่ะ ลองโตใหม่เอาโตโตที่มันอู้ฟู่
เอาตัวตัวนี้ไม่ work ค่ะ
อ่า เอาโตใหม่ค่ะ เอาโตอู้ฟู่หน่อย
นี่เหรอ
เดี๋ยวได้เสียงกัด
อืม
ป้า
อุ้ยเสียงกิน
อันนี้ก็ยัง
ป้า
อุ้ยแต่
ไม่โอค่ะ
ป้าลองป้า
อุ้ย
จ้าลูก
อืมตัวใหญ่ตรงโน้น
หนูเห็นป้าไปลองชิมอะไรกับลุงปู
อืม
นี่เหรอ
ไม่รู้
โน้นไงที่อยู่บนจานใหญ่น่ะจานยาว
แล้วก็เห็นไอ้เป้วิ่งเข้าไปแล้วป้าก็ค่อยมาเปิดประตูรถ
จานลองดู อืม โอ้โห
อื
อู้
ม
โอเคค่ะ แต่ก็ยังถึงว่าอู้ฟูเอาจานลุย มันได้เลิกได้ยามแล้วค่ะ
อืม
อือหือ
น้ำมันมันหกใส่เสื้อ
อือหือ <laughs> สามนางกับการกินปูค่ะ ค่ะ